Mazda CX-5 สองจุดศูนย์ S รถ SUV ขับสนุกปลอดภัยดีไซน์สปอร์ต มาพร้อมออปชั่นล้ำๆต้องคันนี้ ภายในคุมโทนสีดำบอกเลยว่าดูเท่มาก ใครใช้ก็ถูกใจสมรรถนะยอดเยี่ยม พร้อมเทคโนโลยีปังๆ คุ้มๆ ออปชั่นเขามีอะไรบ้างไปดูกัน กุญแจ keyless ขึ้นรถไม่ต้องกุญแจออกจากกระเป๋า จะสตาร์ทรถก็แค่กดปุ่ม เบาะที่นั่งปรับไฟฟ้าแบบ แปด ทิศทาง หน้าจอทัชสกรีนรองรับ ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth ครบ มีกล้องหลัง มาพร้อมเซ็นเซอร์เตือนทางด้านหน้าและด้านท้าย แอร์แบบดิจิตอลออโต้สามารถปรับอุณหภูมิได้แยกซ้ายขวา เกียร์ดีไซน์สปอร์ตหุ้มหนังสวยงาม มี manual mode ให้เลือกใช้งาน change เกียร์ได้เองอีกด้วย และสำหรับ Mazda CX-5 เครื่องเบนซินเท่านั้น ที่จะมี Sport Mode มาให้แบบนี้ ใช้เวลาเร่งแซงหรือใครสายซิ่งก็จัดเลย บอกเลยว่าเครื่องดีเซลไม่มีออปชันนี้นะจ๊ะ พิเศษมาก ถัดมาตรงคอนโซลกลาง ได้เบรกมือไฟฟ้า และยังมีปุ่ม controller ต่างๆ เชื่อมต่อกับเครื่องเสียงและหน้าจอ ไม่ว่าจะเพิ่มเสียงลดเสียง ควบคุมหน้าจอสั่งงานต่างๆ คีย์ลัดเข้าหน้า home หน้าเครื่องเสียงหรือว่า navigator นำทาง บอกเลยว่าสะดวกมากสำหรับการใช้งาน แถมดีไซน์เขายังเสริมให้รถดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตขึ้นอีก ส่วนตัวแตงบอกเลยว่าชอบมากพวงมาลัย multifunction สามารถควบคุมเครื่องเสียงวางสายรับสายโทรศัพท์ได้จากตรงนี้เลย มี voice recognition หรือการสั่งการได้ด้วยเสียงอีกต่างหากบอกเลยว่าเก๋มาก ไม่พอเขายังมี cruise control ไว้ใช้ล็อกความเร็วช่วยในการขับขี่ ด้านหลังใส่ของได้จุกๆ แต่ถ้ายังไม่พอเขายังสามารถพับเบาะแถว สอง ได้เรียบยาวเป็นแนวเดียว โดยดึงจากสวิตช์ด้านหลังนี้ได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาอ้อมไปเปิดประตูรถ บอกเลยว่าเป็นรถที่ออปชั่นแน่นและอเนกประสงค์มาก ที่สำคัญซื้อตอนนี้คุ้มมากเพราะป้ายแดงเขาขายกันอยู่หนึ่งล้านห้าแสนบาทเลยนะ แต่วันนี้ที่ Star Good Car เราขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาท ฟรีดาวน์ได้เลยตกผ่อนเดือนละแปดพัน บาทเท่านั้น มั่นใจได้รถสวยคุณภาพไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำ ระบุในสัญญาซื้อขายไม่ได้พูดกันปากเปล่านะคะ ใครเล็งอยู่อย่าคิดนานรีบทักมาด่วนเลย